สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา
จำเอาค่ะย่า
แฟมิลี่นะคะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวด้วยกันนะคะ FC
จำเอา
กินข้าวด้วยกันที่ครัวกลางแซ่บๆ
แตงเต็มเลยมีตำอีก
ไม่ได้ หนูลืมบอกไม่ได้
ว่า
ไม่ได้เปิดน้ำไว้ที่แปลงผัก แต่มันปิดไม่สนิท
อ๋อมันปิดไม่สนิท
มันก็เลยเต็มแปลงผัก
ค่อยไม่ได้เปิดนะเปิดตอนไหน
ปิดไม่สนิท
อ๋อปิดไม่สนิท
เกินหนูก็ไม่ได้เปิดจะมีใครก็ไม่ใช่ไม่ได้
อ๋อน้องพลอย พลอยรถอัน รถอัน
เอาไม่วาง เอาข้าวไปฝั่งนี้เลย
รถเห็ด
ขอบคุณครับ
เขาทำคลิปเหรอ
รู้แล้ว
เอาอันนี้
สวัสดีค่ะ
เออ
ช่องรักสู่ช่องป้าของทางนั่นแหละดูขึ้นไป
ค่อยเลยเบิ่งแตงแล้วเฮ้ยน้องพลอยโพส
ย่าดูขึ้นไปบอกแต่งตัวลำอะ
กินไม่ได้
วงกระจายเลยแม่พีก็วิ่งออกแม่พีก็วิ่ง
ถึงถึงถึงครับถึงถึง
ไม่ได้เราวิ่งเต็ม
ถึงเป็นไรครับถึง
วงแตก
เออนี่แตง
เอาเอาข้าวไปเอาข้าง
ต้ม ต้มต้มปลา
อืม แล้วจะถึงเนี่ย
ไม่เป็นไรนี่ค่ะ
มันไม่ติดหรอก
นั่งชอบพีมาขอหน่อย
เผ็ดไหม เผ็ดมากไหม
ถึงตำแตงไหมลุงหว่าง
ถึง
เผ็ดอร่อย
เผ็ดอร่อย
เผ็ดแต่อร่อย
อืม อืม เมื่อเผ็ดอะไรมันจะอร่อย
เผ็ดแต่อร่อย
แตงมันกรอบมากเลยเนาะ
อืม
ปกติเขาจะเคี้ยวไม่ได้นะคะไม่ปอกเปลือก
จำเอา
ลุงหว่างยัดเข้ามา
อืม ถึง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 
บอกมือถือ เจ้ามาสันใด
ที่แม่แซ่บ
มันค่อยไปทางใดแล้วไม่ทั้งหมาทั้งแม่
ต้มผักเข้าคั้นเอาเองเลยเหรอ
เอาย่าข้าวยาที่
ทานเอง
ฝีมือยากกัน
ยากค่ะ
คอยยักแต่ว่าคอยยำเกี่ยวบ่ขาด
อืม ที่เหลือ
ย่าไม่กินนะเผ็ดอะ
ย่าเห็น
อร่อยแต่เผ็ด
ย่าเห็นย่าเห็น
ค่อยว่าอยู่เดี๋ยวก็อร่อยแต่เผ็ด ตำแตงน่ะแต่อันนี้นะค่อยไม่กล้ากิน
อันนี้ก็เผ็ดเหมือนกัน
ไม่เผ็ดเลย
เผ็ดมาก พี่สวยจะร้องไห้อยู่แล้ว
อืม
เตรียมน้ำไว้แล้ว
แต่ถ้าไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยเนาะเขาบอกสูตร
โต๊ะตรง
ตำแตงต้องเผ็ด สูตรลุงชอบ
เนาะ ปัญหาคือข้าวร้อนไหม
ข้าวก็ร้อนด้วย
ทั้งร้อนทั้งเผ็ด
นั่นแหละเขาบอกว่ากินข้าวร้อนช้อนกลาง
ค่อยเจียวลูกโดดค่อยคิดว่าต้นหอม
ถ้าเรากินขิงเข้าไปยิ่งเผ็ดใหญ่
มึนเลยนะบอกเลย
เจอคุณตุ๊กกี้บางยาทุกคน
เม็ดหนึ่งเต็มๆเลย
มือก็ขัดเองนะพี่ว่า
อันนี้เขาอันนั้นระบอก
มือก็ขัดเอง
อืม
โอ้ยอย่าเปิดใจ
มีกระดาษอะไร
ไม่รู้เหมือนกันกระดาษอะไรยาก ไม่รู้
มันเขาเขียน
ทั้งกินทั้งร้องไห้ เดี๋ยวลูกโดด
ไม่ได้ไปเอาเก็บฟืนตรงไหนเนี่ยค่ะ
ฮะ
ไปเอาฟืนไหนในป่าตรงเหรอ
อืมเยอะแยะ
ไปเอามืดมืดเลยนะ
อืม ค่อยไปแล้วค่อยมารดน้ำ
อ๋อ
เอามาไว้ข้างทางแล้วค่อยก็เอาใส่รถมา
อ่ะ อันนี้มันเป็นส้มปลา
อืม นี่ค่ะไม่เกี่ยวนะ
ย่า
ฮะ
ไหนลองดูลายดิเทียบผมหน่อยดิอ๋อ
ใครโทรมา
โอ้เจอลูกโดดร้องไห้
จ้า
โดดไปเลย
ตอนแรกเห็นมันอยู่กับต้นหอมที่ว่ามันต้นหอม
ค่ะพรุ่งนี้5 คนเนาะ
ต้นหมู ต้นหมูต้นปลา
จ้าจ้าจ้าได้ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ โอ้ โอ้ดีใจด้วย จ้าจ้า
ก็ ให้ลงกิน
จ้าจ้า
อืม เปิดไปก็
ไหนย่าลองไปดูดิ
เปิดนะคะเปิดเรียบร้อย
ฮะ
เปิดได้ไหม
ห้ามสูบน้ำ3 วัน คิ้วอ่ะ
ฮะ ฮะ
อืม
ข้างถึงน้ำ3 วันนั่นแหละค่อยถึง
เออ
ไม่ได้เป็น
มีเอ็ดนะ น่ะ
จะข้ามหลวงก็ได้
อืม
มันข้ามตรงข้ามโฆษณาก็ได้
คนก่อนเยอะเยอะ
ทำคนเดียวเหรอ
แล้วก็มันข้ามตรงข้าม
อืมคนเดียวอันนั้นเดียวกับมันที่สองคนเดียว เป็นหมู่มัน
ข้ามมาหรือไปข้ามข้างนอกก็ได้
นุด้วยเหรอ
มาพี่วัน
มาจ้า
มามา
มากินข้าวน้ำกันมากินมะขาม
มาเอาเลยเร็ว
เบะล้อม
โอ้โหเบะล้อมโอ้โหไม่ได้ยินมานานแล้วอาทิตย์มาอยู่อะ
เราของ
รอดูเอ้ยเหมือนตั้งใหญ่เลยเนาะตัวใหญ่ไหมเนี่ย
ดูเขาทำมาก่อน
เออเห็นเจอแบบนี้
ส่วนลูกคนนี้
อยากจะไหม
เสียวอะกลัวมันเสียว
มอง
กลัวที่เขาจิ้ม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 นี่แหละ
เออ
จำเอา
กลัวมากเลยตอนเขาจิ้ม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 
ได้ไหม
อะไรลงมา
นะ
กินข้าว
ระวังกินไหมเนี่ย กินไหมปังเอาไหม
ไม่เอา
กินมะขามนะ
เคี้ยวไม่ได้
อ๋อ
กรอบนะ
ฮะ
กรอบนะ
มะขาม
มันฝาด
ขอบคุณมากแต่มะขามนะที่ไม่ค่อยกินมะขามเพราะว่า ยิ่งกินมันยิ่งอร่อยพอมันอร่อยมันกินเยอะแล้วมันก็จะส่งผลต่อร่างกาย มันก็จะวิ่งตลอด
มันจะวิ่งตลอดใช่ไหม
ใช่เป็นคนธาตุเบาไม่เหมือนคนอื่นเขา
เนี่ยเพี้ยนได้ไงเพี้ยน
อะไรไปในบ้าน
เพี้ยนแบบไม่ต้องกิน หลีกเลี่ยง
จะไปดูเขากินข้าวกันนะคะ
กินแล้ว กินอันนี้มันจะล้างไส้ เหรอ
สวัสดีค่ะ
ล้างไส้
ล้างมะขาม
เดี๋ยวเรามาดู คุณ
ล้าง
มันไม่ได้
แตง
ไส้
เปรี้ยว
นะคะคอการกันนะคะ
มันไม่ได้เปรี้ยวมันหวาน
พี่แตงสวยมากสับประเทนสีเหลืององค์
เปรี้ยวอยู่
เก่งสง่างามมากๆยาย หนูลอม ใจน้องสาวลอมที่บอกบุญให้พี่ด้วยค่ะนะสาธุสาธุสาธุค่ะ
รูปหน้าปก
พี่สาธุค่ะพี่แตงค่ะ กูไพสวัสดีค่ะใช่ค่ะ เสื่อมสภาพ ตามวัยค่ะพยายามอย่ายกของหนักนะคะครูก็เป็นเหมือนกันค่ะ58เกษียณตัวเองแล้วค่ะไม่มีเอ๊ะปีนี้เราอายุเท่าไหร่หรือว่าลืมไปแล้ว อะไร59ป่ะที่บ้านเจ้าก็เวอร์58ป่ะเอ้ย
59
โอ้โห เฮ้ยเจ้านี่ไม่เคย ทำแค่นี้ก็ไม่ถูกไม่บวกลบคูณหารยังไงเป็น59เร่งจังเลยเนาะ มันย่างเข้า58ไม่ใช่เหรอเมื่อปีที่แล้วเหมือนพูด57อยู่แมบๆเจ้าพูดเล่นหรือเจ้าพูดจริง
อร่อยจนกินไม่อยู่เลย
พูดจริงไปลองเกิดเดือนไหนเรา
น้ำแตง น้ำแตงใส่น้ำปูอร่อยมาก
เจ้าพศอะไร2509
กินยังไม่อยู่เลย
เจ้าลองไปบวกลบวันที่จะมาเข้า59ได้ไงเนี่ยปฏิมาณ โอ้โหจะรีบเอาเงินหลวงเนาะเจ้าเนี่ย ตาย มันเพิ่งเข้า58
คน ยังรักไม่จริง
ป้าที่บ้านนี่งง ปวดหัวกับป้าที่บ้านวะเชื่ออะไรทำให้งงไปหมดแล้วต่อไปนี้
อะไร
คืออะไร
อะไรป้าที่บ้าน
บ้านค่อยนะ
อร่อยไหมทุกคน
ว้าว คิดอยู่
กินไม่พูดไม่จาเลยข้าวก็ร้อน
อะไรแม่ดา
ที่ไม่พูดวิจารอะไรไอ้
ต้องขออนุญาตเงียบก่อน
กินไม่พูดไม่จาเลยตอนนี้
คนอายุน้อยแต่ว่าแกผมหงอกเขาก็เลยให้แกเป็น
ทั้งร้อนทั้งเผ็ด
อะไรนะ60แต่คน60กับอายุเปลี่ยนกันก็เลยคนที่60ไม่ได้เงินเดือน
เอาใหม่พูดใหม่แม่ดา ปวดหัวกับบังนี้ว่าแต่ละคนพูดอะไรกัน
คนหนึ่งผมหงอกเหมือนค่อยนี่แหละ
เออ
แล้วเขาก็เลยเปลี่ยนอายุให้เป็น60
หมายถึงที่ไหน
ที่บ้านค่อย
เรื่องจริงที่บ้านเจ้า
จริง
เขาผมงอกเขาก็เลยให้คนนั้นเป็น60
อืม
แล้วทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาทำผิดแบบไหนแล้วคนที่60เนี่ยอายุยังน้อยอยู่เลย ก็เลยไม่ได้เงินเดือน
น่าจะได้ไม่ได้
โอ้ย
มันผิดขั้นตอนไหนหรือเปล่า
เขาไม่ได้ดูที่ผม
พอดี
เอา
เขาต้องดู
พศ
ดูวันเดือนปีเกิด
เอกสารเขาดูที่บัตรประชาชนไม่ได้
แต่ไม่รู้มันเป็นไงมันไม่รู้มันผิดตรงไหนยังว่าเขาได้รับเงินเดือนมาตลอดตลอดนะคนที่ยังไม่ถึง60นะ
อ๋ออิจฉาเขา
ไม่
อยากได้บ้าง
1 วิ
ไม่ได้เขาต้องดู
เขาจดพศผิด
ไม่งั้นแสดงว่าเขาอาจจะ
เออ
เขาจดพศผิด
โกงอายุ
อืม
เขาต้องดูหลักดูบัตรประชาชนดูหลักฐาน
เขาจดพศผิด
เออนั่นแหละก็คือต้องดูบัตรประชาชนใช่ไหมลุงหวาง
ก็เป็นป้าเขานี่แหละ
เขาไปแจ้งเกิดผิดจะดิ
อืม
อืม
จะต้องให้ค่อยทำ
เขาอยากเป็นหนุ่มอยู่
พี่แตง พี่ยัง 63ยายไหนบอก
ขึ้นได้2 นาที
ไม่ตอนที่ไปทำน่ะเขาถามอายุ
จะขึ้น
จ้า
แล้วจำอายุไม่ได้ไงจำอายุตัวเองไม่ได้ไง
59 ป้าที่บ้านนะแกจะเป็น 59แล้วพี่เต
จ้าจ้าจ้า
เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นอันไหน
คุณสนิทสวัสดีค่ะ
จ้าขอบคุณจ้าพรุ่งนี้รำสีอะไรสีเขียวสีเขียวเหมือนเดิมหรือสีอะไรคะ
ล้อมความจริงป้าที่บ้านเกิด 08
อะ
08
เก้านี่
เจ้าอะ
อืม
เออถ้า 08 ก็บอกไปแสดงก็ไปโกงไป
จ้าจ้าจ้าได้จ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไปจดไอ้ทะเบียนราษฎร์ผิด
แจ้ง
ไม่น่าใช่
เออแม่บอกอยู่
ดูก่อนได้ไหม
เหรอ
อืม ก็เลย
เลยไปตามนั้นเลยก็เป็นสาวไปอีกปี
อืม
ห้าคนนางรำ
นึง
บอกทำไปแล้ว
พ่อปู่จ้ารำถวายพ่อปู่
ผ่านที่เขาสต็อปอยู่ของย่าก็สต็อปอยู่
ถึงอายุเยอะก็ความรู้สึกก็ยังว่ายังเป็นหนุ่มอยู่
อะไรนะจ้าลุงวาง
โอเค
เรานี่แหละ
ทำไมเหรอจ๊ะ
ถึงอายุเยอะแต่ความรู้สึกยังเป็นหนุ่มอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขใช่ไหม
หืม
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขใช่ไหมโอ้ เขาบอกพี่อันนี้โสดพวกลุงวางบอกก็โสดอยู่อย่างนั้นแหละ
อืมนั่นแหละก็โสดอยู่อย่างนั้นแหละมันดีแล้วไปไหนมาไหนก็สะดวกสบาย
เอ้าใครบอก59เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะ